เอาแล้วเจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนาเฉลยแล้วจุดผ้าสีขาวแตงโมนิดาที่หายไป แท้จริงอยู่ที่ไหน ซึ่งล่าสุดเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากในโลกโซเชียล เมื่อมีการแชร์คลิปวิดีโอที่นายมงคลกิจ สุขสินธารานนท์ ขณะกำลังค้นหากระโปรงสีขาวผ้าพันเอว ซึ่งเป็นผ้าลูกไม้สีขาวที่คุณแตงโมนิดา ใส่ในวันเกิดเหตุ แต่ไม่พบ ตอนที่เจอศพ ซึ่งกระโปรงดังกล่าวอาจเป็นอีกหนึ่งหลักฐานสำคัญในคดีนั่นเอง ล่าสุดอีกคนที่โด่งดังในโลกโซเชียล อย่างเจ้าของเครื่องเซ่นไหว้ปริศนานั้น ก็ได้ชี้จุดเฉลยแล้ว ว่าผ้าสีขาวที่คุณแตงโมนิดา หายไป แท้จริงอยู่ที่ไหน โดยเขานั้นก็ได้โพสต์ข้อความระบุว่า สิ่งที่ทิ้งคืออะไรบ้าง คงไม่ใช่แค่ขวดไวน์กับแก้วหรอก มีอีก ผ้าขาวอยู่ตรงจุดทิ้งขวดไวน์ ต้องวนเวียนในจุดที่ตายครับขณะที่คุณไทยเอกพันธ์ได้เผยแล้วหลังสสเต้มงคลกิจ ขอแรงช่วย ดำน้ำหาหลักฐานคดีแตงโม จากกรณีที่นายมงคลกิจสุขสินธารานนท์หรือสสเต้ หัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์ขอแรง ไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์เข้ามาช่วยในภารกิจดำน้ำหาหลักฐานคดีแตงโม เชื่อว่าคุณแตงโมน่าจะตกจากเรือก่อนที่เรือจะไปสะพานพระรามแปดแต่ปรากฏว่าภาพตรงท่าเรือเทวราชกุญชรเห็นคนบนเรือมีหกคน ตนจึงตั้งข้อสังเกตว่ามีอะไรบางอย่างที่ไม่ชอบมาพากล ล่าสุดคุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์หลังจากทราบเรื่องราวดังกล่าวก็ได้กล่าวว่า ตนพร้อมช่วยเหลืออย่างเต็มที่เพื่อให้เป็นประโยชน์ต่อรูปคดีทางทีมตนมีความพร้อมในการดำน้ำหาของกลาง ซึ่งทางทีมเจ้าหน้าที่มูลนิธิอาสาร่วมกตัญญูพร้อมที่จะให้ความร่วมมือ ช่วยเหลืออยู่แล้วก็ให้สสเต้มงคลกิจบอกพิกัดตำแหน่งที่ต้องค้นหามา ซึ่งพรุ่งนี้ทางทีมนักประดาน้ำจากส่วนกลางก็มีการเตรียมความพร้อมสำหรับทีมค้นหาเพื่อไปตามพิกัดของสสเต้มงคลกิจ ส่วนตัวตนยังไม่ได้ดูคลิปที่สสเต้มงคลกิจนำมาแถลงข่าว แต่มีคนโทรบอกแล้วว่าทางสสเต้มงคลกิจ ได้ติดต่อขอความช่วยเหลือตนมา ซึ่งถ้ามีใครขอความช่วยเหลือมาทางตนและทีมงานพร้อมช่วยอยู่แล้ว ในส่วนของพรุ่งนี้ตนน่าจะไม่ได้ไปร่วมค้นหาด้วย เนื่องจากมีนัดกับคุณบิณฑ์บรรลือฤทธิ์ในการช่วยเหลือนักร้องอาวุโสที่ป่วย ซึ่งมีสองเคสที่กาญจนบุรี เลยทำให้ไม่ได้ไป รู้สึกเสียดายเหมือนกัน เนื่องจากติดเคสช่วยเลยไม่สามารถไปได้ ส่วนตัวอยากพบกับสสเต้มงคลกิจมากด้วย ในส่วนของพรุ่งนี้ตนได้ให้ทางทีมงาน มูลนิธิเตรียมเรือไว้สองลำ ลำหนึ่งเป็นของทีมนักประดาน้ำ อีกลำหนึ่งจะเป็นของทางสสเต้มงคลกิจ หรือสำหรับคนที่มีความประสงค์ติดตามไป ตอนนี้เหลือแค่ทางสสเต้แจ้งพิกัดการค้นหาและเวลานัดพบมาได้เลย หมอปลายพรายกระซิบเตือนกลางปี คนบันเทิงจะเกิดเรื่อง ระวังอุบัติเหตุทางรถ มีคนร้องไห้ โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม หมอปลายพรายกระซิบเปิดคำทำนายกลางรายการ ตีท้ายครัว ออกอากาศทางช่องสามถึงเหตุการณ์ในประเทศ ที่จะเกิดขึ้นหลังวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี หกห้า เป็นต้นไป ทั้งเรื่องของบ้านเมืองในประเทศ และเหตุร้ายในวงการบันเทิง ที่จะเกิดขึ้นอีก หมอปลายเผยในรายการตีท้ายครัว ถึงเหตุการณ์หลังวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี หกห้า ว่าหลังจากวันที่ ยี่สิบ มีนาคม ปี หกห้า นี้จะมีต้นไม้ขึ้นมา และทำให้คนรวย แต่จะรวยแบบกระจุกไม่กระจาย ทำให้คนผิดหวังจากการลงทุน จากนั้นจะเจอเรื่องยาที่มีปัญหาในไทย จากนั้นจะเห็นเรื่องคนมีสีมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งอำนาจเพิ่ม ย้ายค่าย ย้ายขั้ว ส่วนโควิดจะดีขึ้นไม่เกินกลางปีนี้ แต่หน้ากากยังห้ามถอด แม้จะมีการกลายพันธุ์ แต่เราจะอยู่ไปได้ หมอปลายได้เผยถึงเหตุการณ์ในวงการบันเทิงหลังเดือนเมษายน ปี หกห้า ว่าเหตุการณ์ในวงการบันเทิงจะมีเรื่องรถชนมาเป็นหลัก เกิดจากการร้องไห้เสียใจกันก่อน อาจเป็นแฟนและเกิดอุบัติเหตุทางรถ โดยจะเกิดช่วงกลางปีไปแล้ว โดยก่อนหน้านี้จากคำทำนายของหมอปลายพรายกระซิบกรณีวงการบันเทิง ผลไม้สองชนิด แตงโมกับส้มจะมาแรงและขายดี จนเกิดเหตุนักแสดงสาวแตงโมนิดา ตกเรือเสียชีวิตในแม่น้ำเจ้าพระยา แบบมีเงื่อนงำ เพื่อนที่อยู่บนเรือทั้งห้าคน กลับกลายเป็นผู้ต้องสงสัยเพราะตอบคำถามและข้อสงสัยให้สังคมไม่ได้ โดยก่อนหน้านี้ หมอปลายพรายกระซิบ ซึ่งเดินทางมาทำธุระที่จังหวัดอุดรธานีให้สัมภาษณ์กับทีมข่าว ย้อนถึงคำทำนาย เมื่อปีที่ผ่านมาเกี่ยวกับวงการบันเทิง มีดาราชื่อผลไม้สองชนิด แตงโมกับส้มจะมาแรงขายดีโดยเฉพาะแตงโม จะค่อนข้างหนัก เห็นคนผมยาวและชุดดำ มีปัญหามาก หมอปลายได้กล่าวว่า ท่านทำให้เห็นเป็นคน แต่ตามสไตล์ของหมอปลายจะพูดเบี่ยงไว้ก่อน เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง ส่วนผู้หญิงผมยาวชุดดำ คือผีพราย คนที่เสียชีวิตจากน้ำ หรือมีอุบัติเหตุทางน้ำ ทำให้วิญญาณถูกกัก หรือถูกล็อกอยู่ในน้ำ ส่วนกรณีหมอปลายเคยพูดไว้ว่า แตงโมจะไม่ปล่อย สุดท้ายเขาจะสารภาพเอง ความจริงจะปรากฏในเร็วๆนี้ บอกได้หรือไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย หมอปลายตอบว่าไม่สามารถบอกได้ เพราะเราไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ หมอปลายเป็นแค่หมอดู วันนี้ยังเป็นคดีกันอยู่ ไม่อยากทำให้เรื่องมันเสีย แต่จากที่ทราบคือ น่าจะเป็นใครที่หลายๆคนคิดเอาไว้ เรื่องจริงจะปรากฏคำสารภาพจะถูกบีบเลยว่าทำอะไร เกิดอะไรขึ้น จะมีการเถียง มีการทะเลาะกัน เขาจะเล่าเยอะพอสมควร แต่คิดว่าคนในโซเชียลก็จะตีความกันได้นานพอสมควรกันแล้ว แค่รอฟังความจริงจากปากเขา หมอปลายได้เปิดเผยต่อว่า ส่วนเรื่องกระจกแตก คือวันนั้นอยู่ที่เชียงราย ปล่อยให้เด็กเฝ้าบ้าน แต่จะดูกล้องวงจรปิดในมือถือตลอด และได้เชิญคุณแตงโมว่า มีอะไรที่อยากจะให้ทราบ หรือว่าจำเป็นที่จะต้องบอก ขอให้มาบอก วิญญาณพี่แตงโมคงจะเคยไปที่บ้านแล้ว แต่หาหนูไม่เจอ หรืออะไรไม่ทราบเหมือนกัน ก็ ก็เลยมีเหตุให้เจ้าที่ที่บ้าน น่าจะพยายามต่อต้าน หรือไม่ให้เข้า ขณะสัมภาษณ์อยู่ กระจกก็แตก กระจกที่แตกไม่ได้อยู่แบบมีลมปะทะ แต่เป็นกระจกประตูที่มีประตูกั้นอีกหนึ่งประตูแล้วจึงจะเป็นห้องพระ ไม่มีลม มันแตกได้อย่างไร ก็ผิดปกติเหมือนกัน ซึ่งเคยเกิดเหตุการณ์นี้ตอนที่สื่อกับวิญญาณที่เสียชีวิตที่ต่างประเทศ ก็เกิดเหตุการณ์นี้ที่บ้านเหมือนกัน ก็เลยรู้สึกว่าไม่ธรรมดาแล้วงานนี้ แสดงว่าเร็วๆนี้เดี๋ยวเจอแน่นอน ท่านยมก็รับรู้เรียบร้อยแล้ว ส่วนใบพัดเรือที่หลุดจมลงแม่น้ำเจ้าพระยา น่าจะมีคนทำ ส่วนการสื่อสารกับแตงโมหมอปลายได้กล่าวว่า ถ้าหากเชิญก็น่าจะสื่อสารได้ เพราะว่าพี่แตงโมแรงมาก แต่หมอปลายพยายามไม่ให้เข้า เพราะพี่เขาอยากจะเข้ามาในตัว อยากให้พูด อยากให้สื่อสาร แต่เราไม่ค่อยอยาก เพราะเรากลัว